ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Phone Mela วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่หลายคนรอคอยจากค่าย Sony นั่นก็คือ Sony Xperia หนึ่ง วี ห้า จี สองพันยี่สิบห้า สมาร์ทโฟนที่รวมเอาความเป็นสุดยอดของเทคโนโลยีการถ่ายภาพ จอแสดงผลระดับมืออาชีพ และประสิทธิภาพการทำงานที่ลื่นไหลไม่มีสะดุด เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์ที่เหมาะสำหรับคนรักการถ่ายรูป การตัดต่อวิดีโอ และผู้ที่ต้องการมือถือที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร Sony Xperia หนึ่ง วี ไอ มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูแบบมินิมอล สไตล์ Sony ที่หลายคนหลงใหลตัวเครื่องบางเบา และใช้วัสดุระดับพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหรา หน้าจอ OLED ขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด สี่ เค HDR พร้อมอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้สีสันสดใสสมจริง และคมชัดสุดๆ เวลาดูหนังเล่นเกม หรือแก้ไขภาพจะได้อารมณ์เหมือนใช้งานจอมอนิเตอร์ระดับมืออาชีพเลยทีเดียว ในส่วนของกล้องถือเป็นจุดขายหลักของ Xperia หนึ่ง วี ไอ เช่นเคย Sony ใช้เทคโนโลยีกล้องจากตระกูล Alpha ที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพการถ่ายภาพแบบมืออาชีพ กล้องหลังมีทั้งหมด สาม ตัวความละเอียด สี่สิบแปด เอ็ม พี พร้อมเลนส์ telephoto และ Ultra Wide รองรับการซูมแบบ Optical สูงสุด ห้า เท่า และซูมดิจิทัลสูงสุดถึง ยี่สิบ เท่าจุดเด่นคือการโฟกัสที่รวดเร็วและแม่นยำ สามารถถ่ายภาพได้แม้ในที่แสงน้อยโดยไม่เสียรายละเอียด ส่วนกล้องหน้า สิบสอง เอ็ม พี ก็ให้ภาพที่คมชัดเหมาะสำหรับการเซลฟี่และวิดีโอคอล อีกหนึ่งจุดที่ Sony ทำได้ยอดเยี่ยมคือระบบเสียง Xperia หนึ่ง วี ไอ รองรับ Dolby Atmos และ Hi-Res Audio ให้เสียงที่คมชัดทุ้มลึกและสมจริงนอกจากนี้ยังคงมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่แฟนๆ Sony ชื่นชอบสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงผ่านหูฟังแบบมีสายถือว่าตอบโจทย์มาก ด้านประสิทธิภาพ Xperia หนึ่ง วี ไอ ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม ที่เป็นรุ่นล่าสุดของ Qualcomm ทำงานร่วมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ และความจุสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ รองรับการขยายด้วย microSD การทำงานลื่นไหลมากไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกสูงดูวิดีโอ สี่ เค หรือเปิดแอปหลายๆ อย่างพร้อมกัน ก็ไม่มีอาการหน่วงให้เห็นเลย ระบบระบายความร้อนใหม่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนง่าย แม้ใช้งานหนักๆ แบตเตอรี่ให้มาขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า ดับเบิลยู และชาร์จไร้สายถือว่าใช้งานได้ทั้งวันสบายๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานหมดปัญหาแบตหมดระหว่างวันและที่สำคัญโซนี่ยังให้ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตให้นานขึ้นด้วย ระบบซอฟต์แวร์ของ Sony Xperia หนึ่ง วี ไอ ใช้ Android สิบห้า ที่ปรับแต่งอย่างเรียบง่ายและลื่นไหล ไม่มีแอปขยับมากวนใจหน้าตา ยู ไอ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Sony ที่ดูสะอาดตาและใช้งานง่ายฟีเจอร์กล้อง Pro Video Pro Photo และ Cinema Pro ยังคงมีให้สำหรับคนที่ต้องการควบคุมการถ่ายภาพในระดับมืออาชีพ สำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอ Xperia หนึ่ง วี ไอ คือที่สุดของมือถือในปีนี้สามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ได้อย่างสวยงามและเสถียรระบบกันสั่นแบบ Optical บวก อี ไอ เอส ทำงานได้ดีมากภาพที่ได้ออกมานุ่มนวลและดูเป็นมืออาชีพสุดๆ ในส่วนของราคา Sony Xperia หนึ่ง วี ห้า จี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทบาท ซึ่งอาจจะดูสูงแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้ ทั้งจอระดับ สี่ เค กล้องมืออาชีพ เสียงคุณภาพ และดีไซน์สุดพรีเมียมถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป สรุปเลยนะครับ Sony Xperia หนึ่ง วี ห้า จี เป็นสมาร์ทโฟนที่รวมความเป็นโปรในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นกล้องจอเสียงหรือประสิทธิภาพเหมาะกับทั้งคอนเทนต์ครีเอเตอร์สายถ่ายรูปหรือคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์ที่แตกต่างจากมือถือทั่วไป ถ้าคุณกำลังมองหามือถือที่มีเอกลักษณ์และคุณภาพสูง Xperia หนึ่ง วี ไอ จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Phone Mela ของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในรีวิวมือถือรุ่นต่อไป